สวัสดีครับ ผมเดียวจากฟิล์ม Camera Addict นะครับ ก็จะมาทำการรีวิวนะครับ เจ้า Pentax นะครับ Espio 140M นะฮะ ต้องบอกเลยว่าเจ้า 140M เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งนะ ที่ตอนนี้ก็คือกำลังฮิตมากๆเหมือนกัน เพราะว่าCompact เนี่ย Espio 140 เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่เลนส์ค่อนข้างดีมากๆนะครับ แล้วตัว M เนี่ยเป็นตัวที่ผลิตออกมาเพื่อให้มันตัวเล็กลง M เท่ากับมินิเนาะนะครับ ก็ทำให้มันตัวเล็กลง แล้วก็ตัดฟังก์ชันบางอย่างออกไปนะครับผม แต่โดยรวมแล้วเลนส์คม แล้วก็ตัวเล็ก แล้วก็แบบเนี่ย body เขาสำหรับคนที่ชอบสายตัวเล็กๆน่ารักน่ารักเลยนะครับผม โอเค ฐานที่ใช้นะครับก็จะเป็นฐานตัวนี้ครับ CR 123A 1 ก้อนนะครับ วิธีการใช้งานเราก็จะเปิดฐานตรงเนี้ย เราเอาอะไรเขี่ยนี้ออกนะครับ ปากกาก็ได้เขี่ยตัวสวิตช์ตรงเนี้ยเปิดฐานออกมาปุ๊บ จะเด้งมาอย่างนี้นะครับผม แล้วก็เห็นเครื่องหมายบวกไหมเครื่องหมายบวกเนี่ยคือเขาให้ใส่ ด้านบวกขึ้นหน่อย ด้านบวกก็ใส่ขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ปิดลงมาแค่นี้จบนะครับผม โอเคเนาะนะครับ คราวนี้ฟิล์มที่ใช้เป็นฟิล์ม 135 ทั่วไปเลยที่หาได้ง่ายๆนะครับ ตามท้องตลาดตอนนี้นะครับผม ฟิล์มที่หาง่ายสุดแล้วก็เป็นกล้องนี้เป็น multi F นะครับ มีเลนส์ระยะ 38 มีซูมได้ 140 นะครับ ก็คือ Espio เท่าไหร่เนี่ย มันก็จะซูมได้เท่านั้นนะครับผม โอเคนะฮะ นี่ใช้งานนะครับ เราก็จะนะครับ ใส่ฟิล์มก่อนนะครับ วิธีการเปิดก่อนดีกว่า วิธีการเปิดนี้จะมีสวิตช์ตรงนี้ on off เนี่ยครับ แล้วดันขึ้น1ทีนะครับ ก็จะเปิดมาขึ้นเลข0ก็คือเหมือนกับว่ายังไม่มีฟิล์มเนาะนะครับ เลนส์ใสกริบนะครับผมนี่นะครับผม โอเค คราวนี้นะครับ เราก็จะทำการใส่ฟิล์มนะครับ ปิดกล้องก่อนนะ แล้วก็เปิดฝาหลัง วิธีการเปิดก็ดันลงอย่างนี้ให้มันเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เปิดมาปุ๊บนะฮะ นี่ห้องฟิล์มสวยเลย ซึ่งจริงๆตัวเนี้ยมันจะมี2สี จะมีสีดำกับสีทองนะครับ ซึ่งจริงๆผมว่าสีดำเนี่ยสวยกว่านะครับ แล้วก็หายากกว่าด้วยนะครับ แล้วแต่คนชอบนะผมผู้ชายเนาะ แต่บางคนก็ชอบสีทองนะ มันก็ดูแบบ แบ๊วๆดีนะครับผมเนี่ยใส่ฟิล์มเข้าไปอย่างนี้นะครับผมใส่ฟิล์มเข้าไปเอาหางฟิล์มเข้าไปประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดฟิล์มให้มันลงไปให้มันแนบไปอย่างนี้นะครับเนี่ยหางฟิล์มเข้าไปไม่ต้องเยอะนะ แล้วก็ปิดฝาได้เลยนะครับผม ฟังเสียงนะ ถ้าเกิดมันใส่ฟิล์มถูกต้องจะขึ้นเลข1แบบนี้นะครับผม แล้วก็เปิดกล้องปุ๊บอย่างนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับนี่ฟิล์มออกมาอย่างนี้ปุ๊บเนาะ ซูมเข้าซูมออกเห็นไหมจะมีรูปต้นไม้3ตัวกับต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับ ต้นไม้3ต้นคือเป็นระยะ wide ต้นไม้ต้นเดียวคือซูมออกนะครับ ซูมเข้านะครับผม ประมาณนี้เนาะ ใช้งานก็แตะขึ้นเพื่อโฟกัสนะครับ ปุ๊บ เห็นไหมไฟจะขึ้น ถ้าเกิดมีไฟส้มๆขึ้นเนี่ยแสดงว่าแฟลชออกนะครับผม กดถ่ายปุ๊บ เห็นไหม ถ้าไฟเขียวกระพริบเนี่ย อย่างกดเงี้ย อย่างเงี้ยผมหันหน้าเข้ากับโต๊ะโต๊ะมันใกล้ไปนะครับ มันจะเกิดการกระพริบเห็นไหมครับ แสดงว่าโฟกัสไม่ได้นะ มันต้องมีระยะประมาณเนี่ย 0.65 เมตร ประมาณ 1 เมตร เพราะกล้อง compact จะประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ กดเข้าไปอย่างเงี้ย จะขึ้นเป็นรูปไฟขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ถ่าย เห็นไหมครับเนี่ยแฟลชออกนะครับผมเนาะมีโหมดอะไรบ้างนะมาดูกันนะครับโหมดแรกก็คือเป็นโหมดเปิดแฟลชตลอดเวลาเอาไว้สำหรับแบบเราต้องการแบบถ่ายให้แฟลชออกตลอดเวลานะครับผม โหมด2คือโหมดปิดแฟลชนะครับผมเอาไว้สำหรับแบบต้องการไม่ถ่ายแฟลชไม่ใช่แฟลชอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้เนาะนะครับโหมด Shutter B Shutter B คือการโหมดให้ม่านชัตเตอร์เปิดค้างเป็นการ เขาเรียกว่าเปิดค้างเพื่อ ถ่ายไฟลากตอนกลางคืนแต่ต้องใช้บนขาตั้งกล้องนะครับผมโอเคเนาะนะครับนี่เปิดแฟลชไว้เหมือนกัน Shutter B แบบเปิดแฟลชนะครับผมแต่แฟลชจะแวบเดียวนะแต่ชัตเตอร์ลากต่อไปนะครับผม นะครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยเป็นโหมดลดอาการตาแดงอันนี้ไว้สำหรับถ่ายคนตอนกลางคืนแฟลชมันจะออกจังหวะหนึ่งเนี่ยมันจะออกจังหวะแปลกๆหน่อย นะครับมันจะมีจังหวะแฟบหนึ่งก่อน แล้วแฟบอีกทีหนึ่งนะครับแฟลชสองจังหวะเอาไว้สำหรับแบบถ่ายคนให้ลดลูกตาไม่เป็นสีแดงนะครับผม แล้วก็นี่คือตั้งเวลาถ่ายนะครับตั้งเวลาถ่าย เนี่ยมันจะขึ้นไฟนี้มาตั้งเวลาถ่ายนะครับถ้าเกิดรูปเวลาขึ้นอย่างเงี้ย มันจะประมาณ10วินะครับจะกระพริบประมาณ10วินะครับผม นะครับเนี่ยมันก็จะถ่ายพอมันถ่ายไปตรงที่มีแสงมันก็แฟลชจะไม่ออกนะครับตัวนี้เป็นระบบ auto นะกล้องวัดแสงให้เองคำนวณเองทุกอย่างเราแค่มีหน้าที่ใส่ฟิล์มยกกดยกถ่ายแค่นั้นเองนะครับผม แล้วก็มีโหมดให้เลือกโหมดแรกคือโหมดไว้สำหรับถ่ายวิวกดโหมดรูปภูเขานะครับจะเหมาะกับถ่ายวิวถ่ายอะไรพวกนี้จะทำให้แบบว่าภาพได้ดีขึ้นและโฟกัส infinity อยู่แล้วตัวนี้นะครับผมกดมาอีกทีหนึ่ง Spot AF ก็คือเอาไว้สำหรับถ่าย object เล็กๆเช่นดอกไม้เช่นจุดอะไรสักอย่างที่แบบเล็กๆหน่อยอะไรประมาณหรือว่าถ่ายมือคนอะไรเงี้ยที่แบบไกลๆเล็กๆเงี้ยนะครับตัวนี้นะครับ จะเหมาะ Spot AF ก็คือจุดเอาไว้สำหรับโฟกัสเป็นจุดๆไปนะครับไม่ได้เน้นแบบ multi AF แบบกล้องที่ตัวเนี้ยคือมันเป็น multi AF ก็คือจะมีตัวโฟกัสหลายจุดมันทำให้การโฟกัสของเราเนี่ยดีขึ้นแล้วก็แม่นยำขึ้นนะครับผมรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ระบบโฟกัสเนี่ยใหม่ขึ้นมาแล้วแล้วสีดำเนี่ยแล้วสีดำฟอนต์ทองเนี่ยค่อนข้างสวยมากๆตัวนี้นะครับผมเนี่ยกดถ่ายอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมเนี่ยถ่ายง่ายๆเนี่ยกดยกมากดโฟกัสครึ่งนึงเนี่ยโฟกัสครึ่งนึงเนี่ยให้ขึ้นนี้ถ้าเกิดไฟแดงกระพริบเนี่ยแสดงว่ามันชาร์จแฟลชอยู่พอมันชาร์จแฟลชเต็มมันก็จะขึ้นสีแดงค้างอย่างนี้นะครับผมประมาณนี้เนาะแล้วตรงนี้สามารถถ่ายพาโนรามาได้นะถ้าเราอยากถ่ายพาโนรามาให้เราสับข้างบนลงมาเห็นไหมครับเนี่ยเป็นรูปตัว P แล้วช่องมองก็จะแบบช่องมองก็จะนี่ไปด้วยนะครับผมเขาเรียกว่าอะไรจะแคบลงไปด้วยนะครับเพื่อให้รู้ว่าพาโนรามาไปประมาณไหนแล้วก็เปิดนะครับกับปิดเห็นไหมครับถ้าเกิดเลื่อนไปตรง P กล้องก็ถ่ายพาโนรามาก็คือเป็นฉากเหมือนในหนังที่มัน crop ภาพออกมาครึ่งหนึ่งประมาณนี้เนาะนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นตัวปรับสายตานะสมมุติเรายกขึ้นมาแล้วมันมัวนะครับเราก็ปรับตรงนี้เอาให้มันเท่ากับระดับสายตาของเราที่เรามองแล้วมันชัดเจนแค่นั้นเองนะครับใช้งานง่ายๆเลยนะครับแล้วก็สมมุติตัวเนี้ย พอถ่ายเนี่ยจะหมดม้วนใช่ไหมครับให้เรากดกรอฟิล์มกลับนะครับจริงๆกล้องมันกรอกลับอัตโนมัตินะพอหมดม้วนแต่ผมแนะนำว่าให้เรากดกรอฟิล์มกลับเองดีกว่าเพราะว่าผมอยากจะถนอมกล้องสมมติพอเราใส่ฟิล์ม36รูปใช่ไหมพอถ่ายไปถึงมันขึ้นเลข36เนี่ยให้เรากดกรอฟิล์มกลับก่อนโดยการกดตรงนี้นะครับผมกดตรงนี้ไปเอาปากกาอะไรก็กดตรงนี้นะครับมันจะมีรูปกรอฟิล์มไหมกดเข้าไป นะครับผมกล้องก็จะกรอฟิล์มกลับอย่างนี้นะครับผมนี่ นะครับผมพอมากรอเสร็จปุ๊บนะครับมันจะขึ้นเลขศูนย์กระพริบอย่างนี้นะเราก็ปิดกล้องไปก่อน นะครับแล้วเราก็เปิดด้านหลังนะครับผม นะครับแล้วเราก็เอาฟิล์มเนี่ยนะครับออกไปส่งล้างได้เลยนะครับฟิล์มที่เนี่ยก็ไปส่งล้างได้เลยล้าน ล้างฟิล์มเนี่ยเขาก็จะส่งเป็นไฟล์รูปกลับมาให้เรานะครับผมโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูสเปคจากกล้องรุ่นนี้กันแล้วก็ภาพตัวอย่างจากกล้องรุ่นนี้กันดีกว่านะครับว่าภาพตัวอย่างดียังไงนะครับคมขนาดไหนโอเคเนาะขอบคุณครับ
นะครับสเปคของเจ้ากล้องนะครับ Pentax Espio 140M กันนะครับผมก็ใช้ฟิล์ม 35 มิลทั่วไปที่หาง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ฟิล์มนะครับตัวนี้ก็ ISO นะครับที่ใช้ได้ตั้งแต่ 25 ถึง 3,200 เลยนะครับแล้วก็นะครับตัวนี้นะครับถ้าสมมติว่าใช้ฟิล์มที่ไม่มี DX code เนี่ยนะครับเขาจะ เซตให้ที่ ISO 25 นะครับผมโอเคแล้วก็กล้องตัวนี้เป็นระบบ Full Auto นะครับก็จะสำหรับมือใหม่นี่เหมาะมากๆเลยโหลดฟิล์มเองนะครับกอฟิล์มเองทุกอย่าง everything เนี่ย ใช้ได้เป็น auto หมดเลยนะครับผมแล้วก็เลนส์ระยะ 38 มิลนะครับซูมได้ 140 มิลนะครับ f เริ่มต้นก็คือ 4.8 นะครับถึง 12 นะครับแล้วก็ 8 element นะใน 6 กลุ่มนะครับเลนส์ต้องบอกว่าเลนส์ของเขาชุดนี้เป็นเลนส์ชุดเดียวกับPentax Espio 140 ตัวธรรมดาเลยแต่ตัวนี้เขาจะตัด เรื่องของขนาดลงมา M มันย่อมาจากคำว่ามินิเนาะทำให้เล็กลงมานะครับผม แล้วก็ระยะเนี่ย มีเป็น passive 5 point auto focus หมายความว่าคือมีตัวช่วยโฟกัสเนี่ยถึง 5 จุดเลยนะครับแล้วก็เป็น auto focus เนี่ยและความใกล้เนี่ยนะครับผมใกล้สุดก็คือ 0.8 เมตรนะครับถึง infinity เนาะนะครับผมประมาณนี้ก็คืออารมณ์แบบนั่งตรงข้ามกินข้าวกันเนี่ย 0.8 เมตรก็สามารถถ่ายโฟกัสถ่ายได้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับมี electronic shutter นะครับ กว่า speed เนี่ยคือ1ต่อ400นะครับผม นะฮะก็คือแล้วก็ถึง 2 วิเลยนะเอ้ยถึง 2 วิใช่นะครับแล้วก็ bulb เนี่ยใช้โหมด shutter B เนี่ยนะครับ1ต่อ2วิถึง 1 นาทีได้เลยนะครับสามารถลากไฟยาวได้ 1 นาทีเลยนะครับถือว่าสมมติเอาไปถ่ายแบบว่าถนนที่รถวิ่งผ่านแล้วเป็นไฟลากๆเนี่ยตัวนี้สามารถใช้ได้แต่ก็ต้องใช้พ้นขาตั้งกล้องนะครับภาพจะได้ไม่เบลอนะครับผมโอเค self timer ก็ประมาณ 10 วินะครับตั้งเวลาถ่ายได้ 10 วิ นะครับแล้วก็แบตเตอรี่นะครับตัวนี้ใช้ CR 123A ปกตินะครับผมนี่แบตเตอรี่นะฮะแบบนึงนะ power source เนี่ย CR 123A 1 ก้อนนะครับก็หาได้ตามเซเว่นทั่วไปนะครับหรือตาม Shopee ทำร้านขายกล้องทั่วไปก็มีนะครับเดี๋ยวไปดูภาพตัวอย่างจากกล้องรุ่นนี้กันดีกว่านะครับนี่ที่ให้ดูกันไว้นะครับนี่เห็นไหม Pentax Espio 140M นะครับผม Fuji C 200นะครับเนี่ยให้ดูแล้วนี่ใช้แฟลชนะคือเลนส์มันค่อนข้างดีมันเป็นเลนส์ตัวเดียวกับ140ซึ่งซีรีส์140เนี่ยเป็นเหมือนตัวท็อปของในตัวเลนส์ซูมของ Espio อยู่ด้วยแล้วนะครับเนี่ยเลนส์ค่อนข้างดีดูแถวเนี่ยถ่ายออกมาเนี่ย ดูนะครับว่าหน้าเนี่ยคมมากๆเลยนะครับความสวยไหมคมกริบเลยนะครับเนี่ย ดูเลยครับเนี่ยรายละเอียดครบมากๆเลยนะครับเนี่ยเป็นกล้องตัวหนึ่งที่แล้วหลังละลายอ่อนๆเลยนะสามารถถ่ายได้โฟกัสแม่นมากแล้วก็สามารถ น่าใช้มากๆตัวหนึ่งเลยแล้วก็ตัวที่ผมเอามารีวิวด้วยเป็นสีดำด้วยนะซึ่งก็หายากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเห็นไหมพอถ่ายเนี่ยอันนี้คือเขาถ่ายแบบโหมดพาโนรามาไหมครับด้านบนเนี่ยขอบด้านบนจะถูก crop ออกลงมาเห็นไหมครับ แล้วก็ เห็นไหมครับว่าหลังเนี่ยละลายแบบละลายสวยเลยแต่หน้าชัดแจ๋วเลยไหมครับเนี่ยก็เป็นกล้องตัวหนึ่งนะครับที่ผมว่า คนเริ่มต้นใหม่น่าใช้แล้วคุณภาพดีด้วยแล้วตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับนี่ก็คือ 140M เหมือนกันนะครับใช้ฟูจิ100นะครับ Japan 100นะครับนี่ดูครับเนี่ยเขาถ่ายผิวสวยมากเห็นไหมครับ ผิวโคตรสวยเลยตัวนี้นะครับผมดูดินะครับ รายละเอียดนี่ครบเลยนะครับเส้นผม นะครับแฟลชดีมากตัวนี้ถือเป็นตัวหนึ่งนะที่แฟลชสวยมากๆเลยพอถ่ายแฟลชออกมาเนี่ยค่อนข้างแบบ เอาเรื่องเลยนะครับดูเนี่ยสีออกมาสวยมากๆเลยเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับเนี่ยออกมาสวยเลยนะฮะ เป็นตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าโคตรน่าใช้เลยนะครับผมเนี่ย รายละเอียดทุกอย่างครบเลยนะครับ นะฮะ สวยเลยนะครับผม นางแบบก็น่ารักด้วยแล้วก็ถ่ายออกมาเนี่ยแฟลชสวยมุมมองสวยเลยนะครับเนี่ยออกมานะครับผม ดูดิครับ นะครับเนี่ยนะฮะ ก็เป็นตัวหนึ่งเลยที่ค่อนข้างน่าใช้มากๆตัวหนึ่งเลยแล้วก็นี่เหมือนเดิมครับอันนี้เป็น Pro Image 100นะ Pentax 140M เหมือนกันนะครับผม นี่อันนี้ถ่ายใกล้ๆแล้วแฟลชออกเลยนะครับผมนี่เห็นไหมครับก็เป็นกล้องหนึ่งที่ถ่ายออกมาเนี่ยผิวค่อนข้างสวยนะทำได้ดีเลยนะสำหรับถ่าย portrait ถือว่าดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับผม ดูเลยครับเนี่ยออกมาดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ นะครับ ใครที่กำลังหากล้องมือใหม่กำลังหากล้องฟิล์มตัวเล็กๆน่ารักใช้นะครับเลนส์คมๆนะครับแฟลชสวยเนี่ยตัวเนี้ยเหมาะเลยตัวหนึ่งเลยที่น่าสนใจมากๆนะครับผม นะครับ เนี่ยดูดิครับถ่ายออกมาเนี่ยแฟลชแต่ละอันเนี่ยคือแฟลชดีอันนี้ไม่ใช่แฟลชนะถ่ายกลางวันนะครับก็สวยไหม ผิวดีมากๆเลยนะครับแต่ Pro Image จะอมเหลืองอยู่แล้วโดยธรรมชาติของฟิล์มตัวนี้นะครับผม นะครับนี่อันนี้ก็เหมือนกันครับเขาบอกว่าถ่าย portrait นะครับนี่ให้ดู นี่ก็ถือว่าโอเคเนาะเอามาถ่ายคนแต่เขาอันนี้อาจจะถ่ายไกลหน่อยแต่โดยรวมก็ถือว่ารายละเอียดดีนะสีแดงดูสีแดงสีแดงก็ถือว่าสวยสวยเลยนะครับ คมขึ้นรูปเลยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมที่ตรงสีแดงถ่ายมาได้ค่อนข้างดีใช่ไหมครับถ่ายปุ๊บเนี่ยหลังละลายอ่อนๆเลยนะครับ นะครับเนี่ยเป็นกล้องตัวนึงที่น่าใช้นะครับผม นะครับเนี่ยออกถ่ายมาโอเคเลยนะครับผม นะครับโอเคอันเนี้ยเดี๋ยวไปดูใน Instagram กันบ้างนะครับ Instagram เนี่ยเราก็ดูนะครับที่ Hashtag นะครับ Pentax Espio 140M นะครับมี 3,500 โพสต์นะครับตอนนี้นะครับก็ถือเป็นกล้องตัวหนึ่งที่คนใช้ค่อนข้างเยอะนะครับผมเพราะเป็นกล้องที่คุณภาพค่อนข้างดีเนี่ยให้ผมให้ดูนะครับ ขยายดูก่อนนิดนึงนะอันนี้ก็คือนะครับ ใช้ Lomo 100นะครับถ่าย Espio 140M ก็เนี่ยเป็นกล้องตรงที่แบบ ไฟล์ค่อนข้างดีเลยนะครับผม นะครับ ผมจะพยายามเปิดให้ดูนะอันนี้ใช้แฟลชนะครับผมนี่ก็แม้แฟลชเขาค่อนข้างสวยพอถ่ายมาแล้วแบบค่อนข้างละมุนมากเลยนะครับแฟลชเป็นตัวหนึ่งที่ตีหน้าไม่วอกเลยนะครับนี่ให้ดูนี่นะครับ เห็นไหมครับนี่ 140M Fuji C200 นะครับ เนี่ยรูปดีมากๆจริงนะครับเนี่ยเห็นไหมเข้าเคียงอย่างนี้นะรูปคือดีมากนะครับผม ดีจริงครับสวยเลยแล้วสีสันทุกอย่างครบนะฮะแฟลชเฟิร์ออกแบบสวยส่วนนี้ก็ถ่ายในกระจกนะครับ นี่นะครับถ่ายในกระจกเห็นไหมเขาแฟลชมันออกแต่ธรรมชาตินะแต่คือเขายังเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างโอเคนะครับผมนะครับ นี่ดูอย่างรูปเนี่ยถ่ายรายละเอียดบ้านไหมครับ เนี่ย รายละเอียดครบเลยไหมครับเนี่ย เป็นกล้องหนึ่งที่เลนส์ค่อนข้างคมแล้วเก็บรายละเอียดได้ดีมากตัวหนึ่งเลย อันนี้ก็ถ่ายอะไร กำอะไรอย่างใช่ไหม เนี่ยนะครับ นะฮะที่กามารินะครับผม ใช่ไหมเอ่ยนะโอเคนะครับเนี่ยถ้าถ่ายมาค่อนข้าง ดีเป็นกล้องหนึ่งที่ใช้ได้ง่ายแล้วก็ถ่ายไฟดีมากนะครับคมมากๆเลย นะครับ นี่ส่วนนี้เป็นInstagram ผมนะ Instagram ร้านผมก็คือ camera_addict นะครับก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับใครสนใจหากล้อง compact ดีๆสักตัวหนึ่งเนี่ยเข้ามาดูที่ร้านผมได้เลยนะครับผมนี่ก็จะมีตัวที่ผมเอามารีวิวเนี่ยแหละนะครับสีดำส่วนตัวอื่นจะเป็นสีอื่นใช่ไหมแต่ของผมจะเป็นสีดำนะหายากกว่าแล้วก็ สภาพผมนี่คือดีมากเลยนะครับผม นะครับนี่ให้ดู นะครับผมมาดู นะครับดูรายละเอียดของหนามนี่ครับเนี่ยรายละเอียดของหนามนี่ครบหมดเลยไหมฮะค่อนข้างแบบทำออกมาค่อนข้างดีเป็นกล้องหนึ่งที่ทำเลนส์ออกมาค่อนข้างดีเลยนะครับเนี่ยเลนส์นี่คมเลยไหมครับเปิดแฟลชใส่เนี่ยนะครับเนี่ย ที่ญี่ปุ่นก็ถ่ายกันมานะครับผมนี่เห็นไหมฮะ เนี่ย ค่อนข้างสวยนะผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบ compact นะครับแล้วก็ตระกูล Espio เนี่ยเป็นหนึ่งในตระกูลที่ผม ใช้กี่ตัวกี่ตัวก็ติดใจหมดเลยนะครับเนี่ยดูดิ รายละเอียดถ่ายมาแสงดีๆเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับเนี่ย รายละเอียดแคตตัสเนี่ยนะครับออกมาได้ค่อนข้างแบบดีมากๆเลยนะครับเนี่ยแล้วเป็นตัวที่แฟลชสวย ผมชอบตัวนี้คือแฟลชมันสวยมากนะครับผมสาดแฟลชเนี่ยก็คือแบบรอดนะครับนี่ก็ถ่ายมานะครับผม นะครับ เนี่ยดูดิรายละเอียดกลางวันเนี่ยถ้าถ่ายกลางวันถ่ายนั้นดีๆเนี่ยคือแบบสวยสวยปิ๊งเลยเอาง่ายๆนะครับถ้าเราแบบ ถ่ายแบบเป็นๆหน่อยนะครับผมแบบจัดแสงดีๆนะครับเนี่ยออกมาค่อนข้างรูปค่อนข้างสวยมากๆตัวหนึ่งเลย แล้วคนใช้เยอะนะครับใช้แล้วติดแล้วคนใช้แล้วติดใจ ผมเชื่ออย่างนั้นเลยนะครับผมเองใช้ตระกูลนี้แล้วติดใจทุกตัวนะครับตัวตระกูลเนี้ยเลนส์ค่อนข้างดีหมดเลยแต่ Espio อยู่ที่เราชอบรูปทรงแล้วก็ชอบฟังก์ชันแบบไหนของเขานะอย่างเงี้ยครับ 140M เห็นไหมถ่ายแฟลชเปิดแฟลชมานะครับเนี่ยแต่ ผิวไม่วอกเลยรอดนะครับเนี่ยเป็นกล้องตัวนึงที่เอามาถ่าย portrait แบบเปิดแฟลชอ่ะเดี๋ยวนี้เขาฮิตเปิดแฟลชกันนะครับเป็นตัวหนึ่งที่เอามาถ่ายเปิดแฟลชแล้วรอดนะครับการันตีนะครับเลนส์มันดีจริงๆแล้วก็แฟลชสวยนะครับเนี่ยดูที่เขาถ่ายมานะครับเลย นะครับเนี่ยเลนส์คมกริบเลย นะครับผมเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนใครอยากดู รูปเพิ่มเติมก็มาดูได้ที่ hashtag นะครับ Espio 140M นะครับตัวนี้นะครับนี่เลยกดติดตามได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะนะครับยังไงอย่าลืมนะครับผมฝากเพจ ไอฝาก IG ร้านไว้หน่อยนะครับนี่ IG ร้านของผมนี่ นะครับผม camera_addict นะครับก็สามารถทักทาย DM กันมาคุยได้นะครับ ประมาณนี้ละกันขอบคุณมากครับ